ที่รักษาการหรือ เวรยามร้อยเวรจะรับได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 034 411 016 ครั้งครับ 034 411 016 จะมีเวร
ก็ แจ้งเข้าไปแล้วนะครับในโอนว่าวันนี้ผมถือเป็นพิเศษ ครับ เป็นกลุ่ม สมาชิกหรือประชาชนนะครับที่ ก็มี
นำของเพชรบุรีบางส่วน คือบางส่วน
ถ้าแม่นมากนะจะโดนศีรษะเดี๋ยวคนทำน้ำก็จะทำน้ำเองนะครับ อ้าวสองคนนี้โยนมาที่ริมคนนี้นะครับ ของคนโยนมาที่ของโน้นนะครับ อ้าวพร้อมของคนนี้ก่อน โยนฝั่งละคนฝั่งละ
นะครับการสาธิตการช่วยคนตกน้ำนะครับ โดยการใช้ห่วงโยน
มือซ้ายชี้เป้า มือซ้ายชี้เป้านะครับ ย่อนิดนึง คดี1 2 4ดีขึ้น คนที่สอง
นะครับ
ดูนะครับจังหวะโดนนะครับ ซ้ายจับเชือกไว้นะครับ ถ้าโยนครั้งที่หนึ่งไม่ตรงตำแหน่งเอา น้ำก่อนนะครับ ถ้าโยนไม่ตรงตำแหน่งเราสามารถสาวกลับมาได้เร็วโดยไม่ต้องเก็บใส่ถุง นะครับแล้วโยนใหม่ครั้งที่สองนะครับ การโยนให้โยนข้าม เลยคนจมน้ำไปนะครับ ให้เชือกพาดบ่าไปเลยนะครับโยนไปให้เลยไปแล้วเราสาวกลับมาได้นะครับ ดูการยืนนะครับเริ่มนะครับครู รับเชือก ตะโกนด้วยรับเชือกไหม จับ แล้วดึงมาเร็วๆนะครับ จะช่วยได้ในกรณีที่คนตกน้ำใกล้ฝั่งไม่ไกลมากเชือกจะยาวประมาณ ก็ปล่อยให้พอดีนะครับ ทิศทางการไปมันจะไปตำแหน่งพอดีนะครับ ก็ต้องมีการฝึกเหมือนกันนะครับ อาสาสมัคร ลองเลยนะครับลองเลยครับ ตะโกนด้วยรับ สาวกลับมากองไว้เลย ปล่อยเชือกไว้ถ้ามันพันอย่างนั้นปล่อยเลยปล่อยให้มันกองกับพื้นนะปล่อยให้กองกับพื้น ไปครับคนจมน้ำจะจมแล้วจะแย่แล้วจะแย่แล้ว รีบนะครับ จับที่ หูนะที่หูมีหูแดงอยู่จับที่หูนะครับ